นิยายธรรมะ กระเทียมสองสี
บทที่1ในตะกร้าสานใบเดียวกัน ท่ามกลางความวุ่นวายในห้องครัวของร้านอาหารป่าเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีตะกร้าหวายใบเก่าวางอยู่มุมโต๊ะไม้ ในนั้นบรรจุกระเทียมสองชนิดที่ถูกวางคละกันไว้ แม้พวกมันจะเป็นพืชตระกูลเดียวกัน แต่กลับมีรูปลักษณ์และนิสัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เจ้าขาวคือกระเทียมหัวใหญ่ กลีบอวบ ขาวสะอาด ผิวตึงเป๊ะดูไร้ที่ติ มันมักจะขยับตัวไปอยู่ด้านบนของตะกร้าเสมอ เพื่อให้แสงไฟจากเพดานส่องกระทบผิวอันนวลเนียนของมัน ดูข้าสิ เจ้าขาวรำพึง ข้าขาวสะอาด ใครเห็นก็อยากหยิบไปปรุงอาหารจานหรู ข้ามีระเบียบ จัดวางกลีบเป็นชั้นอย่างสวยงาม ไม่เหมือนพวกเจ้าที่ดูมอมแมม เจ้าขาวเปรียบเสมือนคนที่มีทิฏฐิมานะ หลงในรูปกายและเปลือกนอก มักมองว่าตนเองเหนือกว่าผู้อื่นด้วยยศถาบรรดาศักดิ์หรือรูปลักษณ์ที่ปรุงแต่งมาอย่างดี ข้างๆกันนั้น มีกระเทียมเม็ดเล็กๆ กลมป้อม ผิวสีน้ำตาลเข้มอมม่วงดูไม่สะดุดตา มันคือเจ้าโทน หรือกระเทียมโทน ที่มีเพียงกลีบเดียวในหนึ่งหัว มันมักจะกลิ้งตัวอยู่ก้นตะกร้าอย่างสงบ ไม่เรียกร้องความสนใจจากใคร ความงามของเปลือกนอกนั้นประเดี๋ยวประดาว สุดท้ายเมื่อถึงเวลาถูกปลอกเปลือกออก เราต่างก็มีความเผ็ดร้อนและกลิ่นฉุนที่เป็นเนื้อแท้เหมือนกันไม่ใช่หรือ เจ้าโทนเปรียบเสมือนคนที่มีสติและปัญญา มองเห็นความเป็นจริงของโลก ไม่ยึดติดกับคำสรรเสริญหรือรูปลักษณ์ภายนอก แต่เน้นการบ่มเพาะคุณค่าภายใน วันหนึ่ง แม่ครัวหยิบกระเทียมทั้งสองขึ้นมาพิจารณา เจ้าขาวพองตัวขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ คิดว่าตนเองต้องถูกเลือกไปประดับจานอาหารที่แพงที่สุดแน่ๆ ส่วนเจ้าโทนยังคงนิ่งสงบ ยอมรับในชะตากรรมไม่ว่าจะเป็นอย่างไร คนเราก็เหมือนกระเทียม แม่ครัวพึมพำกับตัวเอง บางคนดูดีข้างนอกแต่ข้างในฝ่อว่างเปล่า บางคนดูขี้เหร่แต่น้ำมันหอมระเหยเข้มข้นมีคุณค่ามหาศาล ทันใดนั้น คมมีดก็วางลงบนโต๊ะ บทที่2เมื่อเปลือกถูกลอกออก เสียงมีดกระทบเขียงไม้ดังปึก ปึกเป็นจังหวะ แม่ครัวหยิบกระเทียมทั้งสองขึ้นมาวางบนโต๊ะเตรียมอาหาร แสงไฟนีออนสาดส่องลึงมาเห็นความต่างชัดเจน เจ้าขาวดูสง่างามราวกับหินอ่อน ส่วนเจ้าโทนดูมืดมนราวกับก้อนดิน แม่ครัวเริ่มจากเจ้าขาว เปลือกสีขาวสะอาดถูกกรีดออกอย่างง่ายดาย แต่ทว่าเมื่อเปลือกชั้นนอกหลุดออก กลับพบว่ากลีบข้างในบางกลีบ มีรอยช้ำสีน้ำตาล และบางกลีบก็ฝ่อลีบ จนเหลือแต่แกนแข็งๆ เพราะเจ้าขาวมัวแต่ห่วงความสวยงามภายนอก จนละเลยการรักษาเนื้อในให้สมบูรณ์ เป็นไปได้ยังไง เจ้าขาวอุทานด้วยความตกใจ ข้าดูแลผิวพรรณข้ามาอย่างดี ใครๆก็ชมว่าข้าสวย ในทางธรรม เจ้าขาวเปรียบเสมือนคนดีแต่เปลือก หรือคนที่สร้างภาพลักษณ์ภายนอก ให้ดูมีศีลธรรม ดูร่ำรวย หรือดูมีความสุข เพื่อให้คนชื่นชม แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความกลวงเปล่า อิจฉาริษยา หรือความทุกข์ที่ซ่อนไว้ ต่อมาแม่ครัวหยิบเจ้าโทนขึ้นมา เปลือกสีม่วงเข้มนั้นหนาและปอกยากกว่า แต่น่าอัศจรรย์ใจ เมื่อลอกออกมา เนื้อข้างในกลับขาวนวล อิ่มน้ำ และแน่นขนัดไปด้วยสรรพคุณทางยา กลิ่นของมันฉุนแรง และมีพลังกว่ากระเทียมกลีบหลายเท่า แม่ครัวตั้งกระทะจนน้ำมันเริ่มร้อนจัด ควันจางๆลอยขึ้นมา นี่คือบททดสอบสุดท้าย เจ้าขาวถูกสับเป็นชิ้นๆ แล้วโยนลงไปก่อน ด้วยความที่เนื้อฝ่อและมีน้ำน้อย เพียงครู่เดียวมันก็เริ่มไหม้เกรียม และส่งกลิ่นเหม็นไหม้ รสชาติที่เคยหวังจะหวาน กลับกลายเป็นขมปร่า เจ้าโทนถูกบุบพอแตกแล้วตามลงไป เมื่อสัมผัสน้ำมันร้อนๆ กลิ่นหอมระรื่นก็ขจายไปทั่วห้องครัว เนื้อของมันทนทานต่อความร้อน บ่มเพาะรสชาติให้กลมกล่อม และชูรสให้อาหารจานนั้นมีคุณค่าขึ้นมาทันที แม่ครัวตักอาหารใส่จาน แล้วมองดูเศษกระเทียมที่เหลืออยู่พลางสอนลูกมือว่า จำไว้นะ คนเราตอนอยู่สุขสบายก็เหมือนกระเทียมในตะกร้า ใครจะแต่งตัวสวยยังไงก็ได้ แต่พอเจอกับวิกฤต หรือความร้อนแห่งโลกธรรม นินทา ความทุกข์ ความเสื่อมลาภ เมื่อนั้นแหละ เราถึงจะรู้ว่าใครคือของจริง เจ้าขาวสิ้นใจไปด้วยความยึดติดในรูปลักษณ์ จนสุดท้ายเหลือเพียงเถ้าสีดำที่ไร้รสชาติ เจ้าโทนแม้จะถูกทำลายรูปกาย แต่คุณค่าและกลิ่นหอมยังคงตราตรึงอยู่ในใจของผู้ที่ได้สัมผัส บทที่ 3 กลิ่นหอมที่ยั่งยืน หลังจากมื้ออาหารที่แสนอร่อยจบลง กลิ่นหอมของกระเทียมโทนยังคงกรุ่นอยู่ในครัว แต่เรื่องราวของกระเทียมทั้งสองกลับไม่ได้จบเพียงแค่ในจานอาหาร มันกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ถูกส่งต่อผ่านเมล็ดพันธุ์ในสวนหลังบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น แม่ครัวนำเปลือกกระเทียมและส่วนที่เหลือจากการคัดแยกไปทำเป็นปุ๋ยหมัก เธอนั่งคุยกับหลานชายที่กำลังช่วยพรวนดินอยู่ริมรั้ว ย่าครับ ทำไมกระเทียมหัวใหญ่ๆขาวๆ ถึงสู้กระเทียมโทนหัวเล็กๆ ไม่ได้ล่ะครับ หลานชายถามด้วยความสงสัย แม่ครัวยิ้มแล้วชี้ไปที่ดิน เจ้าขาวน่ะ เขามัวแต่เอาสารอาหารไปสร้างหน้าตา เพื่อให้คนมารักมาหลง แต่เจ้าโทนเขาเอาสารอาหารทั้งหมดไปเก็บไว้ที่ใจกลางเพียงจุดเดียว เขาไม่ยอมแตกกลีบให้วุ่นวาย แต่รวบรวมความดีทั้งหมดไว้เป็นหนึ่ง เธอกล่าวต่อว่า คนเราถ้ามัวแต่เอาดีใส่ตัวเพื่ออวดโลก ใจมันจะแตกเป็นกลีบๆกระจัดกระจาย หาความสงบไม่ได้ แต่ถ้าใครรู้จักรักษาใจให้เป็นหนึ่ง เอกัคคตาจิต เหมือนกระเทียมโทน แม้คนจะมองข้าม แต่ข้างในเขามีพลังมหาศาล เวลาผ่านไป แม่ครัวลองนำกลีบที่เหลือของกระเทียมขาวกับหัวกระเทียมโทนไปปลูกลงดินพร้อมกัน ต้นของเจ้าขาวชูใบสูงใหญ่ เขียวขจีดูเด่นกว่าใครเพื่อน แต่มันกลับอ่อนแอ เมื่อเจอแมลงเพียงเล็กน้อย หรือลมพัดแรง ใบของมันก็หักพับ เพราะรากของมันตื้น และห่วงแต่จะชูยอดอวดแสงแดด ต้นของเจ้าโทนเติบโตอย่างช้าๆ ใบไม่สูงนัก แต่หนาและแข็งแรง รากของมันหยั่งลึกลงไปในดิน เพื่อหาธรรมะหรือสารอาหารมาหล่อเลี้ยงหัวใจ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ผลลัพธ์ก็ปรากฏชัดเจน ผู้คนในหมู่บ้านที่เดินผ่านไปมา ต่างพากันมาดูกระเทียมขาวที่ครั้งหนึ่งเคยสวยงาม แต่ตอนนี้กลับเน่าคากองดิน เพราะความอ่อนแอจากข้างใน ส่วนกระเทียมโทน แม้จะอยู่ใต้ดินที่มืดมิดและสกปรก แต่เมื่อขุดขึ้นมา มันก็เป็นหัวที่แน่น แข็งแรง และพร้อมจะเป็นทั้งอาหารและยารักษาโรค ความดีที่ทำเพื่ออวดจะพังทลายลงเมื่อหมดความนิยม แต่ความดีที่ทำเพื่อความถูกต้องและมั่นคงในศีลธรรม เช่นกระเทียมโทน จะเป็นที่พึ่งได้ทั้งตนเองและผู้อื่น แม้ในยามที่เราต้องลงไปอยู่ใต้ดิน คือความตาย คุณค่าของเราก็ยังคงอยู่ เรื่องราวของกระเทียมทั้งสองทำให้เราเห็นว่า ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เปลือกห่อหุ้ม แต่อยู่ที่เนื้อในว่ามีประโยชน์เพียงใด ความสงบนิ่งและใจที่หนักแน่นเหมือนกระเทียมโทน คืออาวุธสำคัญที่จะทำให้เราผ่านบททดสอบของชีวิตไปได้อย่างสง่างาม
นิยายจบลงแล้วทำให้เราตระหนักว่า ค่าของคนอยู่ที่เนื้อใน ไม่ใช่เปลือกนอก เปรียบเหมือนเจ้าขาวที่สวยงาม แต่ข้างในฝ่อลีบ ในสังคมปัจจุบัน เรามักให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ ยศถาบรรดาศักดิ์ และการยอมรับบนโลกโซเชียล จนบางครั้งหลงลืมการบ่มเพาะคุณธรรมภายใน ซึ่งเป็นแก่นแท้ที่สำคัญกว่า หน้าตาสวยงามดูดึงดูดใจ แต่ความดีภายในดึงดูดความสุขที่ยั่งยืน ความร้อนจากน้ำมันในกระทะเปรียบเสมือนโลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุข ทุกข์ เมื่อชีวิตเจออุปสรรคหรือความทุกข์ยาก คนที่มีจิตใจเข้มแข็งและมีศีลธรรม เหมือนเจ้าโทน จะยังคงรักษาคุณค่าของตนเองไว้ได้ ส่วนคนที่ไม่มีรากฐานทางใจ จะพังทลายอย่างรวดเร็ว ทองแท้ไม่แพ้ไฟ คนดีจริงไม่แพ้ต่ออุปสรรค กระเทียมโทนที่รวมสารอาหารไว้ที่จุดเดียว ไม่แตกกลีบกระจัดกระจาย สอนให้เรารู้จักการทำจิตใจให้เป็นสมาธิ ไม่ฟุ้งซ่านไปกับกิเลสหรือความอยาก เมื่อใจสงบและมั่นคง ย่อมมีพลังในการทำประโยชน์ได้มากกว่าใจที่พะวักพะวนอยู่กับการเปรียบเทียบกับผู้อื่น ใจที่สงบนิ่งและเป็นหนึ่ง คือบ่อเกิดแห่งปัญญาและพลัง เจ้าโทนเติบโตอยู่ใต้ดินที่มืดและเงียบสงบ ไม่ได้เรียกร้องแสงแดดหรือคำชมเหมือนเจ้าขาว แต่คุณค่าของมันกลับถูกค้นพบในเวลาที่จำเป็นที่สุด คือเป็นยารักษาโรค การทำความดีไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรับรู้เสมอไป เพราะความดีนั้นมีคุณค่าในตัวเองตั้งแต่วินาทีที่ทำแล้ว ความดีเปรียบเหมือนกลิ่นหอม แม้อยู่ในที่มืดมิด กลิ่นนั้นก็ยังคงขจรขจายออกมาเอง จงเป็นเหมือนกระเทียมโทน ภายนอกเรียบง่าย ภายในแข็งแกร่ง หนักแน่นด้วยคุณธรรม และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แม้ในยามที่ไม่มีใครมองเห็น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ